โอ้ยหอมชื่นจริงๆเว้ยกับการถูก reset ตัว <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bell eiki นะครับผมก็วันนี้ก็ถูก reset ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราฟาร์มให้แต่ ID ลูกค้านะครับ เนาะเงินมันหอมหวานนะคนดูเนาะ <laughs> จนกระทั่งตัวผมเนี่ย เลเวล0นะครับแล้วก็ EXP 1นะครับ <laughs> นะครับผมแล้วก็โต๊ะ0นะครับผมโอเคผมจะทำ story นี้นะครับผมโดยการเริ่มต้นตั้งแต่1แล้วก็จะบอกวิธีการหาของต่างๆเพื่อที่จะทำตัวให้เราแบบ full นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการหาของเทคนิคการฟาร์ม EXP นะครับเท่าที่ผมจะรู้ได้นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยโปรดติดตาม story ในการปั้นตัวของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอาจจะหลาย EP หน่อยกว่าจะตันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคไปแต่ละ EP นะครับผมอย่าง EP นี้ นะครับ EP นี้ก็จะพูดในส่วนของความรู้สึกละกันนะครับผมหลังจากที่เราเล่นเกมนี้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น ID ตัวเองนะครับในช่วงแรกผมก็เล่น ID ตัวเองนั่นแหละแต่หลังๆมาไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะครับผมอันนี้ยอมรับเลยนะครับไม่ได้เข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนอกจากทำจุติหาเงิน5ล้านเสร็จปุ๊บแล้วก็รอให้มันรีนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ถูก reset ตัวเนาะ จริงๆก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าตอนนี้เนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะครับผมในส่วนแรกนะครับที่เราได้ก็คือเป็นตราจุตินะครับมันจะเป็นรูปดาวแบบนี้นะครับผม ตราจุตินะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้จุติก็สามารถจุติได้อีกนะครับมีเวลาให้ทำอีกประมาณ56วันประมาณนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าภารกิจใหม่เนาะที่เราต้องหาของยัดไปในตัวนี้นะครับก็อาจจะทำหลังจากที่เราทำตัวจนตันแล้วนะครับสิ่งแรกที่ผมจะเน้นนะครับน่าจะเป็นในส่วนของ โต๊ะนะครับโต๊ะแล้วก็เลเวลนะครับ โอเคเดี๋ยวมาพูดในเรื่องของความรู้สึกหลังจากที่สัมผัสเกมนี้มาประมาณเดือนกว่าๆนะครับให้ทุกคนได้ฟังจากผมแล้วกันนะครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมอะรักมากๆนะครับผมและส่วนตัวเนี่ยผมเองเป็นคนชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10กว่าปีนะครับ10กว่าปี15ปีได้มั้งนะครับผม ผมเริ่มต้นมาจากเกมWarZ เนาะถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกในช่องผมก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเริ่มมาจากการ cast เกมนะครับก็เริ่มมาจากเกม WarZ นะครับต่อมาก็จะพัฒนาเป็น Unturned แล้วก็หลังจาก Unturned ก็ทิ้งช่วงยาวไปเลยนะครับเพราะว่ามาทำ YouTube เกี่ยวกับสายรถเนาะสายซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม พอเรามาทำ YouTube ปุ๊บเราก็ไม่ค่อยได้เล่นละนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่นเสร็จปุ๊บพัฒนาต่อมานะครับในช่วงที่ว่างเนาะในการดูลูกนะครับตอนเมียท้องตอนดูลูกอะไรประมาณนี้ก็จะมีเวลาในการเล่นเกมผมก็จะมาติดเกมอีกเกมหนึ่งก็คือเกม Rust นะครับเกม Rust นะครับ พอติดเกม Rust ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดเหมือนกันก็จะมีการ craft บ้านการ raid บ้านการหาของนะการหาทรัพยากรต่างๆเพื่อที่มาเติมในบ้านเพื่อให้เรา full ได้มากที่สุดแล้วก็ไป raid บ้านคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พอหลังจาก Rust มาผมก็ได้ไปเล่น Delta Force Delta Force ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เต็มรูปแบบเนาะมันก็จะมีพวก bot ให้ยิงมีพวกบอสให้ยิงอะไรอย่างเงี้ยมีภารกิจต่างๆให้เราได้ทำอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีการหาของเนาะที่แบบของมีค่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ช่วงนั้นก็เป็นแบบเล่นเปื่อยๆนะครับ stream ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็พอหลังจาก Delta Force จบลงไปนะครับก็มีเกมที่ประกาศตัวออกมาว่ากำลังจะเปิดในเดือนธันวาหรือเดือนพฤศจิกาอะไรประมาณนี้แหละผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอนะครับแล้วก็ดูราคาว่ามันราคาเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนั้นเอาตรงๆว่าผมไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกัน <laughs> เพราะเกมแม่งพันกว่าบาทนะครับ เกมพันกว่าบาทแล้วผมก็ได้ซื้อก่อนที่เกมจะเปิดตัวประมาณแค่2วันเองนะครับพอเราไปดูต่างชาติเล่นเฮ้ยเฮียแม่งมีหุ่นยนต์ให้เรายิงเว้ยแม่งมาสามารถยิงคนได้พอคนตายเราสามารถเก็บของเขาได้เอ้ย อันนี้มันโดนใจเราสุดๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าผม ถืออคตินี้มาตลอดเป็นคำที่พูดติดหูผมตลอดนะครับผม เป็นคำที่แบบว่าดูดโดดิสนี่คือชีวิตของเบลนะครับอันนี้คือเรื่องจริง มันก็ตั้งแต่สมัยแบบว่า สมัย WarZ เนาะWarZ ช่วง WarZ อย่างเงี้ยผมก็ ดูดโดดิสตลอดไม่ว่าจะเป็นการ fight หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยเก่งเล่นเกมไม่ค่อยเก่งอันนี้พูดตรงๆเลยนะยอมรับกันตรงๆเลยผมเล่นเกมไม่ค่อยเก่งจัดอยู่ในประเภทระดับกลางๆแล้วกันนะครับระดับกลางๆนะครับไม่ได้แบบว่าเก่งแบบเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมเป็นคนเล่นระดับกลางๆมากแล้วผมเป็นคนที่ชอบตุนของหาของที่มีมูลค่าแบบเยอะมากๆเจอเมื่อไหร่เป็นอันต้องดิสอันนี้คือตัวผมเลยนะครับเป็นนิสัยแบบสันดานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะครับแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะพัฒนานิดนึงเพราะว่าในเรื่องของการที่เรามีประสบการณ์เนาะผ่านสมรภูมิมาเยอะอะไรประมาณนี้เรื่อง skill ในการยิงก็อาจจะพัฒนาขึ้นไปผมก็อาจจะมีแบบว่าเอ้ยถึงของจะตัวเต็มตัวเราก็อาจจะบวกได้อะไรประมาณนี้โดยที่แบบอาจจะหัวร้อนบ้างเสียดายของบ้างแต่ก็อีกใจนึงก็อยากวัดแม่งให้รู้ไปเลยว่ามึงกับกูอ่ะใครแม่งเจ๋งกว่ากันอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับผม ก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งแบบว่าจนถึงปัจจุบันนะครับก็ได้มีฐานลูกค้าไม่ต่ำกว่า100ท่านแล้วนะครับผมที่ในการรับฟาร์มในเรื่องของเกม ARC Raiders นะครับผมก็ไม่ต่ำกว่า100ท่านแล้วนะที่ผมฟาร์มให้นะครับก็ตอนนี้ บอกตรงๆว่ารักเกมนี้ไปแล้วนะครับถึงแม้เกมใหม่จะออกอันนี้ก็ต้องดูอีกทีว่ามันจะมาฆ่าเกมนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ณปัจจุบันผมก็ให้เกมนี้เป็นที่หนึ่งในใจนะครับผมเป็นที่หนึ่งในใจเลยแล้วก็วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ได้บอกความรู้สึกทุกๆคนไปเนาะว่าแบบตั้งแต่เล่นมาผมเอาจริงๆนะเกมนี้มันทำให้เราได้รับอรรถรสแบบหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกดีๆเนาะจากเพื่อนร่วมเกมที่แบบเกิดมาปุ๊บมีคนให้บูปินเลยอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เจอนะแล้วก็แบบบางทีเพื่อน ฆ่าอาร์คได้ฆ่าบอมบ์เดียนได้ก็ให้บอมบ์เดียนเซลอะไรประมาณเนี้ยคือผมเจออะไรดีๆมาเยอะแล้วก็ในสิ่งที่ไม่ดีก็เจอมาเยอะไม่ว่าจะเป็นทีมตัวเองเอามาฆ่าเราเองอะไรประมาณเนี้ยทีมตัวเองอิจฉาที่เราเปิดห้องก่อนทีมตัวเองอิจฉาที่เราแบบเข้าห้องลับก่อนอะไรประมาณเนี้ยคือผมเจอมาหลายรูปแบบมากเจอแม้กระทั่งคน friendly และคนไม่ friendly คนหักหลังและคนไม่หักหลังคือเจอแบบหลายรูปแบบมากมันเลยทำให้ผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเกมนี้แม่ง มันมีความรู้สึกแบบหลายอย่างมันมีความแบบเซอร์ไพรส์มันมีความแบบ ตื่นเต้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะลงตาไหนๆผมก็ยังตื่นเต้นทุกวันนี้ผมฟาร์มให้ ID ลูกค้าหรือฟาร์มให้ ID ตัวเองผมก็ยังตื่นเต้นตลอดทุกวินาทีในการลงมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันไม่เปื่อยอะครับทุกคนนึกภาพออกป่ะ มันไม่เปื่อยมันไม่เหมือนเกมก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นไปแล้วก็พอฟาร์มจนตันแล้วปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วอันนี้มันก็เปื่อยอะไรประมาณนี้แต่เกมเนี้ย มันมีจุดที่ทำให้เราต้องเอาของไปผลาญเยอะมากเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ผมรู้สึกแบบไม่เปื่อยนะครับไม่เปื่อยเล่นได้เรื่อยๆเล่นได้ตลอดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เบื่อเกมนี้เลยทั้งนั้นที่ผมเล่นทุกวันนะวันละไม่ต่ำกว่า10ถึง20ชั่วโมงอันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยนะวันละไม่ต่ำกว่า10ถึง20ชั่วโมงเพราะบางวันผมก็ฟาร์มแบบ24ชั่วโมง28ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยฟาร์มให้ ID ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละมันเลยทำให้ผมแบบถึงเราจะเล่นถึงเราจะเริ่มต้นใหม่ถึง ID นี้จะไม่มีของมันก็ยังรู้สึกแบบแม่งสนุกว่ะมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริงๆนะครับผมก็ EP นี้นะครับบอกความรู้สึกไปทั้งหมดแล้วผมก็อยากเห็นความรู้สึกของทุกๆคนนะครับที่ได้เล่นเกมนี้มาไม่ว่าจะวันเดียวหรือเดือนนึงหรือแบบหลายอาทิตย์อะไรประมาณนี้ลองบอกความรู้สึกของคนมาของทุกคนมาดูซิว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับเกม ARC Raiders นะครับสำหรับตัวผมเนี่ย ถ้า10เต็ม10ผมให้10เต็ม100นะครับณเวลานี้ปัจจุบันนี้นะ <laughs> ประมาณนี้ นะครับเพราะในเรื่องของการหาของอะไรพวกนี้มันตื่นเต้นทุกอย่างนะครับบางทีเราหาของได้บางทีเราก็โดนยิงตายอะไรประมาณนี้มันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ชอบอะรักไปแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงอย่างผมอะเป็นคนที่ไม่เติมเกมเนาะทุกคนดูดิ ผมไม่เติมเกมแต่ผมมีทอง 2,600 อะผมสามารถซื้อ skin ได้แบบชิวๆอะนึกภาพออกปะ เนี่ยผมสามารถซื้อ skin ได้แบบ ชิลอะเนี่ยอันนี้แค่800อะไรเงี้ยผมอยากซื้ออันไหนก็ผมก็ซื้อได้อะไรประมาณเนี้ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็เอื้อสำหรับคนที่แบบสายฟรีสายอะไรอย่างนี้เนาะอะไรประมาณเนี้ยผมไม่เคยเติมเลยนะเกมเนี้ยผมแค่ซื้อเกมแต่ผมไม่เคยเติมเลยนะครับตอนนี้ทองก็มี 2,600 แล้วอะไรไหมแล้วอนาคตผมก็คิดว่าผมจะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ skin ที่มันถูกใจจริงๆนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย skin ใหม่ผมก็สามารถซื้อได้แต่ผมก็ยังไม่ซื้อนะครับผมประมาณนี้ <laughs> นะครับผมโอเคก็อยากรู้ความรู้สึกของทุกคนนะครับว่าทุกๆคนรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมอยากจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่าว่าความรู้สึกของทุกคนเป็นยังไงกับการเล่นเกมนี้มาแบบระยะเวลาก็นั่นแหละมันผ่านมาเป็นเดือนกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะคลิปนี้จริงๆก็คงไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเป็นคลิปหน้าเนาะที่เราจะเริ่มทำโปรเจกต์นะครับปั้นตัวเองจากดินสู่ดาว <laughs> นี่จากดินสู่ดาวว่าซ่าน <laughs> นะครับจากศูนย์นะครับจากศูนย์จริงๆเลยแล้วก็ หาของอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะ เป็น guideline ให้เนาะสำหรับมือใหม่ที่แบบว่ามือใหม่จริงๆนะที่เพิ่งแบบหัดเข้าเกมนี้หรือกำลังจะศึกษาเกมนี้ว่ามันฟาร์มอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะบอกทุกจุดทุกแนวเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากฟาร์มเองเนาะแต่ละจุดแต่ละแนวก็มันจะใช้เวลาอยู่แล้วนะครับผมมันใช้เวลาอยู่แล้วแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ <laughs> แวะเข้าโฆษณาแป๊บนึง <laughs> ก็จริงๆนะอันนี้ผมพูดเรื่องจริงในสิ่งที่ผมบอกก็คือเป็นสิ่งที่ผมฟาร์มอยู่แล้วแล้วก็ เป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะเป็นลายเดินส่วนตัวอะไรประมาณนี้เป็นการบอกแบบ 100% นะครับไม่มีหมกเม็ดอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็อย่างที่บอกนะครับยินดีให้บริการยินดีรับใช้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยอุดหนุนกันตลอดนะครับมาใช้บริการกันตลอดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่อันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยนะครับเพราะมีทุกคนผมเลยยังอยู่ในเกมนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนผมอาจจะต้อง หยุด cast เกมนะครับหยุดทำทุกอย่างแล้วก็ไปทำงานที่ได้เงินก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าผมก็ยังเลี้ยงลูกน้อยอยู่อะไรประมาณนี้เนาะโอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันอยากรู้ความรู้สึกของทุกคนนะครับยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันว่าไปเจออะไรมาดีๆไปเจออะไรที่ไม่ดีก็คอมเมนต์บอกกันผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ไว้เป็น EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาเริ่มการทำปั้นดินสู่ดาวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมอาจจะหลาย EP หน่อยฝากติดตาม story นี้ด้วยแต่ผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะรู้ทุกจุดในการฟาร์มของผมแล้วจะทำให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับผมจะบอกเทคนิคต่างๆภายในแต่ละคลิปภายในแต่ละ story นะครับบอกทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับไปลุยก่อนนะครับเลเวล 0 อยู่เลย <laughs> Let's go!